สวัสดีค่ะเพื่อนๆทริปเลยวันนี้นะคะ หลังจากออกจากงานผีตาโขนแล้วนะคะ เราก็มาแวะกินขนมเจ้าถิ่นกันเลยค่ะ นี่คือขนมเบื้องญวนนะคะ ก็พลาดไม่ได้ค่ะที่เราจะขออนุญาตบุกครัวนะคะ และนี่ก็คือแป้งสูตรลับสูตรพิเศษนะคะ ที่ราดลงไปในกระทะทรงกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีไข่ลงไปตอกไข่ลงไปนะคะ กลิ้งไข่ให้กลมๆทั่วกระทะทั่วแป้งแบบนี้เลยนะจากนั้นตามด้วยถั่วงอกค่ะทุกคนโหทำไมเราตื่นเต้นขนาดนี้ เราเคยกินขนมเบื้องญวนแต่เราไม่เคยบุกครัวเขาอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ หลาย ๆ ที่ก็จะมีไส้ที่แตกต่างกันไปนะคะ หมูสับเอยปูอัดกุ้งหอยปูปลาว่าไป แต่ที่นี้น่าจะมีเอ่อถั่วแล้วก็อะไรสักอย่างนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จากนั้นราดด้วยต้นหอมค่ะโรยด้วยต้นหอมซอยนะคะ เติมด้วยน้ำมันนะเข้าไปจะได้กรอบๆเกรียมๆน่ากินแล้วค่ะทุกคนหอมมากๆเลยนะคะ ขนมเบื้องญวนก็ได้รับอิทธิพลด้านวัฒนธรรมการกินมาจากพี่น้องชาวยวนหรือว่าเวียดนามนั่นเองค่ะทุกคน นี่โอ้โหเมื่อมาอยู่ในไทยนะพี่ไทยเราก็ใส่หน้านั้นหน้านี้ทำใจเลยนะคะ น่ากินน่ะหอมกรอบเกรียม ว้าว เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน enjoy นะคะ